สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการกินดีอยู่ดีค่ะ Good Food Good Health นะคะ ติดตามชมกันได้นะคะ เป็นประจำกับช่วงเวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ และสำหรับในช่วงนี้นะคะ อย่างที่เคยบอกไปว่าอาหารการกินนะคะ มีสิ่งที่สำคัญนะคะ ต่อสุขภาพร่างกายของเรามากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องเลือกกินดีแล้วก็อยู่ดีเพื่อให้ร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ หรือไม่ถ้าใครที่บอกว่าเลือกที่จะกินไม่ดี ภาวะขาดโภชนาการในร่างกายของคุณเนี่ยจะทำให้โรคร้ายต่างๆ ทั้งโรคมะเร็งโรคเบาหวานโรคความดัน ย่างกลายเข้ามาหาคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ และวันนี้ค่ะเรามีผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่าน ที่จะมาพูดคุยกับเราและไขข้อข้องใจ รวมไปถึงตอบปัญหาต่างๆนะคะ ให้คุณได้กระจ่างเลยแหละค่ะสำหรับช่วงแรกของเราค่ะ หยุดป่วยด้วยตัวเองไปชมกันเลยค่ะ กลับเข้ามาอยู่ในช่วงหยุดป่วยด้วยตัวเองนะคะคุณผู้ชมสำหรับช่วงนี้สังเกตไหมคะว่ากระแสของเอนไซม์นะคะได้รับความนิยมเป็นอย่างดีเลยค่ะ แต่ว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะยังสงสัยว่าเอนไซม์คืออะไร และมีประโยชน์ยังไงต่อร่างกายของเราค่ะ วันนี้ Apple นั่งอยู่กับนายแพทย์สมนึกสิริพานทองค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์บูรณาการ และยังเป็นแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งอีกด้วยค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะ Apple ต้องขอถามคุณหมอเลยนะคะว่าเอนไซม์คืออะไรเหรอคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยได้รับความนิยมอย่างมากเลยนะคะคุณหมอ
ครับ โดยสรุปว่าถ้าพูดให้เข้าใจง่ายก็คือเป็นผู้ช่วยของเซลล์ในร่างกายครับ เป็นผู้ช่วย
อ๋อเป็นผู้ช่วยของเซลล์ในร่างกายของเราแล้วช่วยยังไงคะคุณหมอ
ใช่ครับ ครับ เพราะฉะนั้นในร่างกายเราใช้เอนไซม์ขั้นแรกเลยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
อาหารทุกชนิดที่เรารับประทานเข้าไป
ค่ะ
มันจะเป็นลักษณะเป็นชิ้นใหญ่ๆครับ
อ๋อเป็นชิ้นใหญ่ๆ
แต่เซลล์เรามันตัวเล็กๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นต้องมีผู้ช่วยที่จะเปลี่ยนให้เป็นโมเลกุลเล็กๆให้ร่างกายเอาไปใช้
อ่าถูกต้องค่ะ อ๋อ
นั่นคือเอนไซม์เขาจะช่วยจัดเตรียมอาหารเนี่ยให้กลายเป็นโมเลกุลเล็กๆเพื่อให้ร่างกายเราเอาไปใช้ได้ครับ
ค่ะ ใช้ได้เลย
ใช้ในการย่อย
แล้วแบบนี้นะคะคุณหมอคนที่เป็นโรคร้ายแรงต่างๆหรือว่ายังไม่เป็นเนี่ยก็สามารถลดความเสี่ยงตัวเองได้ด้วยการทานเอนไซม์
ใช่ครับ ผมคิดว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยการรักษาโรคต่างๆ
ค่ะ
ซึ่งรักษาได้ผลไม่ค่อยดีนะครับเพราะเราเน้นเฉพาะการใช้ยาเพื่อควบคุมอาการของโรค
ค่ะ อืม อ๋อ
แต่ต้นเหตุหลักเกิดจากความเสื่อมของร่างกาย
ค่ะ
ซึ่งความเสื่อมชนิดหนึ่งก็คือการขาดแคลนเอนไซม์หรือการพร่องเอนไซม์ในร่างกายของเรา จริงๆแล้วนะครับเอนไซม์ก็คือยาดีที่ธรรมชาติให้เรานะครับ
ค่ะ
ให้เรามีสุขภาพดี
ค่ะ
มีอายุยืนนานและแข็งแรง เป็นหนุ่มเป็นสาวตลอด
ค่ะ
เวลานะครับ แต่ว่าโดยเงื่อนไขนั้นธรรมชาติให้เอนไซม์อยู่ในอาหารที่เป็นออร์แกนิกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
โอ้อันนี้ ค่ะ
อย่างเช่นในผักสดต่างๆในอาหารที่สดใหม่ต่างๆนะครับแต่ว่าในชีวิตปัจจุบันนี้นะครับมันกลายเป็นสังคมในเมือง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคนไทยเปลี่ยนจากเกษตรกรรมมาเป็น
อืม ค่ะ
ธุรกิจอุตสาหกรรมในเมือง
อุตสาหกรรม
เพราะฉะนั้นอาหารก็ต้องถูกแปรรูป
ค่ะ ค่ะ
ให้สะดวกในการมีชีวิต
ใช้ชีวิตประจำวัน
ใช่ครับซึ่งในฐานะก็คือว่าเรายิ่งห่างจากธรรมชาติ
ค่ะ
เราก็ยิ่งห่างจากสิ่งที่ธรรมชาติให้เราก็คือเอนไซม์ครับ
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ก็เลยต้องพยายามมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัยที่สุด ในการที่จะเอามาเติมชีวิตคนเมืองให้ได้นะครับก็คือการใช้เอนไซม์ซึ่งใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยที่ทางการแพทย์ผลิตขึ้นมาจากสารธรรมชาติครับ
ค่ะ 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 ก็คือว่าเอนไซม์เนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายเรามาก อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่า
ครับ
หลายๆคนทั้งคนเมืองหรือว่าคนต่างจังหวัดบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้รับสารอาหารที่มีเอนไซม์เข้าไป
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถดูแลสุขภาพของคุณได้ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องเอนไซม์กันพอสมควรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะไปหาอาหารที่มีเอนไซม์นะคะรับประทานเข้าไปเพื่อสุขภาพที่ดีของตัวคุณเองค่ะ แต่ว่าวันนี้นะคะเปิ้ลต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ ที่มาพูดคุยกับเราค่ะ ครั้งหน้าเนี่ยคุณหมอยังมีเรื่องราวดีๆรอคุณผู้ชมอยู่เช่นเดียวกัน แต่ว่าอย่าเพิ่งไปไหนละกันเพราะว่าช่วงหน้าค่ะ ใครที่อยากมีสุขภาพที่ดีนะคะ และแน่นอนว่ามีร่างกายที่แข็งแรงตลอดไปเนี่ยติดตามชมกันได้ในช่วงหน้าค่ะ
ไปตรวจค่ะไปตรวจโรงพยาบาลเอกชน เขาอุลตราซาวด์อะไรทุกอย่างนะคะเขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์เป็นเป็นมะเร็ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะจับมือลูกสาวร้องไห้แบบทำไงแม่หนูจะหายลูกสาวก็ ไม่สบายใจต้องแบบ ทุบไปเลยค่ะร้องไห้อะไรทุกอย่างนะคะแบบคนเป็นมะเร็งเนาะที่เจ็บมันไม่ทรมานเท่าไหร่แต่ว่าใจเราทรมานว่ากลัวเราต้องตายแน่ๆเราเป็นมะเร็งอะไรนะคะ นอนก็ไม่หลับเป็นแรมเดือนนะคะแบบหลับหลับตื่นตื่นเราเป็นมะเร็งเหรอเนี่ยเราเป็นมะเร็งเลยคิดแต่อยู่ในสมองแบบเครียดมากค่ะนอนไม่หลับแบบว่าผอมลงแบบน้ำหนักห้าสิบห้าเหลือประมาณสี่สิบเจ็ด สี่สิบแปดผอมแบบ โทรมมากใครเห็นก็ว่าเราต้องตายแน่ๆใครเห็นก็บอกดูเราเหมือนหมูแบบสังเวชเราอะว่างั้นเถอะ
ตอนนั้นคือตกใจมากเพราะว่าที่บ้านไม่เคยมีใคร เป็น มะเร็งหรือว่าไม่มีคือ ทางบ้านไม่มีใครเป็นโรคร้ายหรือว่าไม่เคยต้องเข้าโรงพยาบาลหนักหรืออะไรเลยก็เลยตกใจมากเป็นพิเศษแล้ว เราก็มีกันอยู่แค่สี่ห้าคนในครอบครัว ก็ จับมือคุยกันว่าจะเอาไงต่อไป
ไปที่ โรงพยาบาลหมอก็บอกแนะนำให้ตัดเลย ตอนนั้นก็ยังไม่ตัด กลัว กลัวว่าเราต้องเสียนมเหรออะไรอย่างเงี้ยขนาดนี้เลยเหรอชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยเราเคยเป็นคนในซอยนั้นเราเป็นคนที่ร่าเริงที่สุดแล้วเราจะเป็นคนที่แบบแย่ที่สุดเหรออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่มีเราคนหนึ่งเพื่อนก็หงอยเหงากันหมดอะไรอย่างเงี้ยมันเบลอไปหมดแล้วค่ะทำอะไรไม่ถูกแล้วคือว่าเราแย่แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือว่ามะเร็งนี่เคยเห็นในทีวีเขามีแต่ตายตายตายใช่ไหมคะ
อยู่ดีๆเขาเป็นเขาก็แบบเครียดมากแล้วแบบหน้าตอบโทรมผอมคิดมากทุกอย่างคือรุมเร้าเขาไม่ว่าใครจะเข้าไปปลอบใจเขาคือตอนนั้นเขายังทำใจไม่ได้ว่าพอเห็นแล้วเราก็รู้สึกไม่สบายใจ
คนแล้วถ้าเรามีกำลังใจเรามีแรงแล้วเราก็สู้ใช่ไหมคะตอนที่ช่วงเราไปรักษายาหม้ออยู่เราก็เหนื่อยใจมันจะสั่นดิ๊ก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 อะค่ะมามากินเอนไซม์พอกินปั๊บมันมีแรงค่ะเคยเดินตลาดกิโลหนึ่งเฮ้ยทำไมเราไม่เคยเป็นอย่างนี้เราทำไมเหนื่อยตอนยังไม่กินนะคะพอกินนะเดินสองสามกิโลก็ไม่เป็นไรค่ะเรามีกำลังกระฉับเฉงตื่นมาเราก็ไม่เพลียไม่อะไรลุกขึ้นมาปั๊บปั๊บเลยอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่เห็นผลคือแม่หนูแข็งแรงกว่าเดิมแม่หนูยกตู้หนีน้ำท่วมได้
ยกโต๊ะแล้วค่ะ
<laughs> ยกคนเดียวพี่เพราะว่าเพราะว่าตอนนั้นคือหนูย้ายมาอยู่ข้างนอกแล้วเพราะว่าน้ำมาเยอะแม่ก็บอกว่าให้ออกไปก่อนเพราะเดี๋ยวไปทำงานไม่ได้เสร็จปุ๊บคืนนั้นแม่ยกตู้ยกอะไรเก็บของคนเดียวแบบโอ้โหเมื่อก่อนไม่เคยยกเดี๋ยวนี้ยกได้
คนเห็นเขาเรากินแล้วแบบหาได้ผลแล้วเขาก็เราเห็นเราแบบว่าเหมือนไม่ใช่คนป่วยทำงานตื่นตีห้าออกออกกำลังกายแล้วทำงานบ้านอะไรทุกอย่างอะไรกับบ้านข้างๆสองบ้านสามบ้านกินด้วยกันหมดเลยค่ะเดี๋ยวนี้เขาก็เชื่อเขาก็กินไว้เขาเขาไม่ได้เป็นมะเร็งนะคะตอนแรกเขาบอกว่าเขาไปตรวจเขาเป็นหินปูนอยู่ข้างในแข็งๆพอเสร็จแล้วพอเขาไปตรวจปีนี้พอเขากินมาห้าหกเดือนหายไปหมดเลยเขาบอกงี้เขาดีใจเขาต้องกินต่อเขาก็กินด้วยกันเขาก็สั่งเราก็คิดว่าเราหายนะคะเพราะว่าเราไม่มีอะไรอาการอะไรเลยเพราะว่าเราก็โอเคทุกอย่างค่ะเพราะว่าไปหาหมอหมอบอกหมอก็บอกว่าไม่ต้องตรวจแล้วเดี๋ยวสามสี่เดือนค่อยมาตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเขาเห็นเราแย่เขาคงจะตรวจให้นะคะ
พ่อไม่เคยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้คือเขาแบบโอ๊ยยานี่แบบเขาไม่เชื่อพอเห็นแม่กินกินด้วย
เขาอยากกินด้วย
ทีนี้ก็ทีนี้แม่พยายามจะให้แบบกินกันทั้งบ้านแล้วตอนนี้ค่ะก็คือพอเห็นแม่มีความสุขก็ happy กันทั้งบ้านเลย
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมได้รับความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทำยังไงดี ให้ห่างไกลจากโรคร้ายเหล่านั้นนะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญทุกๆท่านค่ะ ที่มาร่วมแชร์ประสบการณ์ในรายการของเราด้วยนะคะรวมไปถึงครั้งหน้า Apple สัญญาเลยค่ะว่า เราจะมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพดีๆ มาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ รวมไปถึงท่านใดที่กำลังมองหาอาหารเสริมอยู่ อย่าลืมนะคะจะต้องมองหา สาม องค์ประกอบนี้เท่านั้นที่จะต้องควรมีค่ะ อย่างแรกเลยคือโปรตีนวิตามินและเกลือแร่ค่ะ อย่างที่สองคือเอนไซม์ค่ะ และอย่างที่สามคือสารต่อต้านอนุมูลอิสระค่ะ ถ้าเจอทั้งสามเหล่านี้แล้วที่เป็นองค์ประกอบคุณสามารถทานได้เลยค่ะ สุขภาพของคุณก็จะแข็งแรงแล้วก็ดีขึ้นอีกด้วย วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ กลับมาเจอกันครั้งหน้ากับกินดีอยู่ดี Good Food Good Health ค่ะ วันนี้ Apple ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ